เจดีย์พม่าถูกน้ำซัดดูดจมแม่น้ำอิระวดี เนื่องจากฝนตกหนักมาก วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม มีรายงานกระแสที่มีผู้เข้าชมและแชร์คลิปวิดีโอเจดีย์ของวัดปะโคะกู เขตมาเกว ค่อยๆพังทลายล่มลงสู่แม่น้ำอิระวดี ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์ พระปินญา ลิ่นกายา เปิดเผยกับ เปิดเผยว่าเจดีย์หลังนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยตั้งอยู่ห่างจากริมแม่น้ำอิระวดี ซึ่งเป็นเวลานานหลายปีแล้วที่น้ำเริ่มเซาะตลิ่งจนเข้าใกล้เจดีย์ และเมื่อเกิดพายุฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ดินก็ค่อยๆทรุดและทำให้เจดีย์พังถล่มลงสู่แม่น้ำในที่สุด ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศประเทศพม่าขณะนี้ มีรายงานว่าประชาชนมากกว่า หนึ่งแสน คนยังต้องอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว หลังจากพายุฝนตกหนักตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันตก ภาคกลาง และใต้ ครอบคลุมเขตสกาย เขตอิระวดี รัฐยะไข่ เขตหงสา รัฐกะเหรี่ยง รัฐมอญ และเมืองเลเว ใกล้กรุงเนปิดอว์ พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สอง ราย